ไวยากรณ์ภาษาจีน
กังไฉ ที่แปลว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ เรามาดูกันค่ะ กังไฉ มีความหมายว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ เมื่อสักครู่ โครงสร้างประโยค กังไฉบวกประธาน หรือ ประธานบวกกังฉาย กังฉายสามารถวางไว้หน้าประธานหรือวางไว้หลังประธานก็ได้ค่ะ เราไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ
刚才你说什么来着？刚才你说什么来着？
เมื่อกี้นี้คุณพูดว่าอะไรนะ
你刚才上什么课？你刚才上什么课？
เมื่อกี้นี้คุณเรียนวิชาอะไร
刚才你没吃饭吗？刚才你没吃饭吗？
เมื่อกี้นี้คุณไม่ได้กินข้าวหรอ
我刚才还不饿。我刚才还不饿。
เมื่อกี้นี้ฉันยังไม่หิว
刚才他没说。刚才他没说。
เมื่อกี้นี้เขาไม่ได้พูด
他刚才还在这儿。他刚才还在这儿。
เมื่อกี้นี้เขายังอยู่ตรงนี้
อย่าลืมฝึกทบทวนกันบ่อยๆนะคะ